พูดกันแบบให้ความยุติธรรมกับทางเสี่ยสมพงษ์ด้วยเช่นกันนะครับว่า
ครับ
อาจจะเป็นคนที่มีจิตอาสา จิตใจดีอยากจะมาช่วยหา ศพน้องแตงโมอะไรเงี้ยนะครับจนกระทั่งพบอะไรเงี้ยแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ในอีกมุมหนึ่ง
อือฮึ อืม
ที่คนอาจจะตั้งคำถามว่า คนเนี่ยไปร่วมกันหากันเป็นร้อย
ครับ
แต่ไม่เจอ
อืม
แต่ปรากฏว่าคนที่เจอคือเสี่ยสมพงษ์ประการแรก สองคือ หลังจากที่มีการให้ข้อมูลกับเจ้าที่ดีเอสไอแล้วเนี่ย นักข่าวมีการสอบถามเสี่ยสมพงษ์ ว่าทำไมถึงไปหา แล้วก่อนหน้านี้ได้เคยออกไปช่วยหาแบบนี้ไหมไม่ว่ากรณีเคสอื่นที่มีคนจมน้ำอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เราก็มีการพูดกันถึงเรื่องว่า เหมือนกับมีน้องแตงโมมาโดนใจอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็เป็นจุดข้อคำถามว่าทำไมน้องแตงโมถึงมาโดนใจเสี่ยสมพงษ์ ทำไมไม่ไปโดนใจพี่ชายคุณแม่ เพื่อนรักคนสนิทหรือคุณเบิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นเสี่ยสมพงษ์
อืมอืม
เป็นคำถามที่สังคมอาจจะตั้งคำถามได้ถูกไหมครับ
ครับ
และประการต่อมาคือมีการพูดถึงเรื่องโคลนที่พบบริเวณท้ายทอยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ลักษณะที่บอกอาจจะเกิดขึ้นได้อะไรก็ตามเลยพวกนี้สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นคำถามตามอีกว่า เป็นไปได้หรือไม่ในเมื่อน้องแตงโมถ้าบอกว่าตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ตกลงไปแล้วเนี่ยสัญชาตญาณคนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องพยายามว่ายเอาตัวรอดถึงแม้จะมีบาดแผลเพราะว่าผลการชันสูตรเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตของน้องแตงโมเกิดจากการจมน้ำนะครับ
อืม
แต่บาดแผลเนี่ยเกิดขึ้นก่อน
แต่ทำไมมีโคลน
ตรงบริเวณท้ายทอยด้านหลังถูกไหมครับ
แล้วแล้วแล้วถ้าผมจำไม่ผิดวันนั้นที่เสี่ยสมพงษ์ให้สัมภาษณ์พูดถึงด้วยว่าเป็นโคลนเปียก
ครับ
โคลนเปียก
ต้องคุณเอกพอจะนึกออกไหมใช่ไหมครับว่าเวลากรณีคนเราพยายาม ตะเกียกตะกายว่ายน้ำเนี่ยเพื่อจะเอาชีวิตรอดเนี่ย
อืม
โอ้ร่างกายไม่ไม่ได้อยู่นิ่งนะ
อือฮึ
ฉะนั้นถ้าเกิดโคลนติดอยู่เนี่ยลองคิดถึงความเป็นจริงมัน
ครับ
มันก็ต้องหลุดถูกไหมครับเพราะมันก็ต้องโดนน้ำกระแทกกระแทกมาเพราะด้วยความที่ร่างกายมนุษย์ต้องสัญชาตญาณต้องการเอาตัวรอด
อืม อืม ครับ
แล้วพอเวลาร่างกายจมไปแล้วอีก ด้วยน้ำเนี่ยกระแสน้ำอีก
ข้างล่างอีกมันยิ่งอืม
จะทำให้โคลนเนี่ยยังติดอยู่ไหมหรือยังไง
อืมอืม
ฉะนั้นในประเด็นเหล่านี้แน่นอนคือไม่ได้บอกว่าเสี่ยสมพงษ์เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ
ครับครับตั้งข้อสังเกตจากที่ที่แกให้สัมภาษณ์
แต่กำลังจะตั้งข้อสังเกตว่า ใช่ครับ
อืมอืม
แล้วทำไมประเด็นเหล่านี้ จึงเกิดขึ้นและประการต่อมา ก็ในสื่อสังคมออนไลน์ก็ตั้งคำถาม กรณีเสียง
อ่ะครับ
เสียงที่บอกว่าใช่เป็นเสียงของเสี่ยสมพงษ์หรือไม่
ครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเสี่ยสมพงษ์เองก็แฟร์นะครับก็ทำพูดเสียงเหมือนคล้ายๆกับในเสียงที่มีปรากฏก่อนหน้านี้
อืม แล้วมันเทียบกันได้เหรอจริงๆอาจารย์มันเทียบกันได้ไหม
คือ
พูดพูดในคลิปกับกลับมาพูดวันนั้นที่อยู่ต่อหน้าสื่อวันนั้นจริงๆมันเทียบกันได้ไหม
ต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับหนึ่งคือโดยปกติ อาจจะต้องอฟัง เราก็ฟังเสียงธรรมดาว่าเปรียบเทียบโดยการที่เราฟังธรรมดาเนี่ย
อ่า อืม
เข้ากันได้ไหมเหมือนไหม
ฟังโทนเสียง
ใช่ครับแต่สองคือต้องใช้วิทยาศาสตร์มาจับ
ครับ
หมายความว่าเช่น ผู้เชี่ยวชาญพิสูจน์เส้นเสียง ของเสียงสองชุด
อื
ว่าเส้นเสียงเนี่ย
ม
เปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยเหมือนกับคนคนเดียวกันหรือไม่
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคำพูดหรือข้อความที่ยาวพอในการพูดออกมาเนี่ย
ครับ
สามารถจะเปรียบเทียบและยืนยันได้
อืมอืมอืมมันเช็คได้ใช่ไหมอาจารย์
นะครับ ก็ต้องดูว่าผู้เชี่ยวชาญ
แต่นี่อยู่ที่ว่าจะจะจะเช็คหรือไม่
แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยว ดี เอส ไอ ก็คงเช็คคือตอนนี้ ประเด็นคืออย่างนี้ครับ เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย หลายข้อสงสัยเนี่ย
ครับ
ไม่ถูกอธิบายนะครับ
อืม
เราต้องยอมรับความจริงก่อน
อืม
แต่ตอนนี้เจ้าที่ ดี เอส ไอ มาเนี่ยทำการสืบสวนอยู่เนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกข้อสงสัยเนี่ย เจ้าที่จะอธิบายหมด
จะคลี่คลาย อืม
เหตุผลก็เพราะว่าเจ้าที่มีทั้งเครื่องมือ ในการที่จะพิสูจน์มีทั้งอำนาจตามกฎหมายในการเช่นเนี่ยเชิญคนไม่ให้ถ้อยคำ
ครับ ครับ อืม
หรือคนให้ถ้อยคำถ้าพูดไม่จริงอาจจะมีความผิดฐานในการเท็จอีกถูกไหมครับต่อเจ้า
ครับ
ต่อเจ้าหน้าที่อะไรพวกนี้นะครับ และประการต่อมาคือ สามารถจะมีอำนาจในการเรียก พยานเอกสารวัตถุพยานอะไรต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงคดีมาได้
อืมอืม
นั่นหมายความว่ามีอำนาจตามกฎหมายครับ
ครับครับอาจารย์อีกนิดนึงประเด็นของเสี่ยสมพงษ์เนี่ยมีเรื่องของ ตอนที่ขับเรือ
ครับ
ความเร็วเรือคือยังไงฮะอาจารย์
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คนตั้งคำถามนะครับเพราะว่า ในช่วงณขณะนั้นที่ยังหาน้องแตงโมไม่พบเนี่ยนะครับ เราไปย้อนดูเทปเราจะพบว่า คนทั้งอาสาสมัครทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจเองเนี่ย ไปกันเต็มเลยนะน้ำเจ้าพระยานะ
อืม อืม
น่าผมเชื่อว่าก็น่าจะแบ่งโซนกันในการค้นหา
ครับ
แต่ปรากฏว่าเท่าที่ติดตามข่าว จากภาพคลิปเนี่ยนะครับ เหมือนกับทางเสี่ยสมพงษ์เนี่ย แล่นเรือไปแล้วก็ใช้ความเร็วอยู่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ไปจุด ที่บอกว่าเชื่อว่าเจอ น้องอะครับพบน้อง
ครับ
แล้วก็ไปพบจริงๆก็จะมีคำถามตามมาว่าปกติ
อือฮึ
การไปค้นหาน้องเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับปกติจะต้องต้องค่อยๆไปหาไหมแล้วใช้
ไม่ใช่พุ่งไปที่เป้าหมายเลย
สายตา หรือทำไมกรณีนี้ถึงเป็นลักษณะเหมือนกับว่า พุ่งไปที่จุด ที่น้องอยู่เลย
อืมพูดง่ายๆเหมือนเหมือนเหมือนรู้อะ
อันนี้เป็นข้อสังเกตไว้ ใช่ครับ
เหมือนรู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนแต่จริงๆการจะออกไป
ครับ
ตระเวนเพื่อหาเนี่ยมันต้องค่อยๆไปค่อยๆไป
คือแม่น้ำเจ้าพระยานี้ก็นึกออกฮะกว้างกว้างใหญ่มากนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
คนก็หานี่ก็เป็นเป็นร้อยร่วมมันหานะครับแล้วก็หากันเป็นวันมาแล้วอะไรเงี้ย
ครับครับ อืมอืม
นั้นอยู่ดีคนคนหนึ่งจะ พุ่งมาเลยนะจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย อาจจะต้องย้อนกลับไปดูว่าแล้วก่อนหน้านี้ เรือเนี่ยอยู่ตรงจุดไหน
ครับ
แล้วมีการไปหาตรงไหนมาก่อนไหม
อืม
หรือพอเรือออกปุ๊บสตาร์ทปุ๊บไปจุดนั้นเลย
โอ้โหท่านี้แปลกมากเลยนะจ๊ะ
อ่ะผมว่าอันนี้เป็น อันนี้เป็นข้อสังเกตอีกข้อสังเกตหนึ่งนั่นแหละครับ
โอ้โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นแปลกมากนะ
ใช่ครับเพราะเรือมี จี พี เอส ครับ
อืมอืมอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตก่อนที่จะเข้ารายการแล้วเราคุยกันอาจารย์ตั้งข้อสังเกตเรื่องของเวลาที่ที่อาจารย์บอกว่า ไม่รู้ผมใช้คำว่า ดี เอส ไอ ต้องเคลียร์อันนี้ให้ได้ถูกไหมอาจารย์เรื่องของเวลาที่ไม่ตรงกัน
ครับ ครับคือเนื่องจากในการแถลงของเจ้าที่ณขณะนั้นนะครับ ก็ฟังแล้วเหมือนกับว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับบอกว่า เชื่อว่าน้องแตงโมตกเรือประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา สามสิบสี่นาที
อือฮึ
สิบเอ็ด วินาที
อือฮึ
ซึ่งไปตกอยู่ในจุดที่เรือทรายเนี่ยมาบังอยู่พอดีด้วย
ครับ
ก็จึงไม่เห็นภาพนะครับ แต่แล้วก็ตามจากพอสามปีผ่านมา ทำให้เราทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่า มือถือของน้องแตงโมในช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยจนกระทั่งหลังจากนั้นอยู่ช่วงนึงเนี่ย ประมาณสามชั่วโมงนะครับ
ครับ
เปิดเป็นไฟล์โหมด เพราะฉะนั้น จึงมีคำถามตามมาว่า คนไปลงเรือจะต้องเปิดโทรศัพท์เป็นไฟล์โหมดไหม
ไม่สิจ๊ะ
นะครับสองคือ มีการโทรหากันระหว่างคนบนเรือนะครับโทรหาน้องแตงโม
อืม ครับ
ก็มีคำถามตามมาว่าเอาเราอยู่ด้วยกัน แล้วจะโทรหากันทำไม
อืมโทรหาทำไม
เหมือนเราไปสังสรรค์กับเพื่อนอ่ะ
ครับ
ก็นั่ง
ก็อยู่ด้วยกันตรงนี้
ทานข้าวดื่ม อะไรด้วยกันแล้วอยู่ดีไปโทรหาเพื่อน
ครับ
มันก็มีคำถามตามมาแล้วจะโทรไปทำไม
อือฮึ
ก็เพื่อนก็อยู่ตรงนี้หรือถ้าบอกว่าโทรศัพท์หาไม่เจอ
อือฮึ
แล้วจะโทรหามันใช่ไหม
อืม
นะครับคือมันจะมีหลายอย่างที่มันเป็นข้อคำถามนะ
ครับ
งั้นประเด็นต่อมาจึงเกิดขึ้นว่า ตกลงในช่วงเวลานั้นเนี่ย น้องแตงโมอยู่บนเรือหรือไม่
อือฮึ
หรืออยู่ที่อื่นก่อน ในช่วงเวลานั้น
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่าอาจจะไม่ได้ตกเรือณเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบเอ็ดวินาทีนะครับ
อืม ซึ่งถ้าเรื่องเรื่องเวลาสุดท้ายแล้วกลับมาตรงกันเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเลยถูกไหมอาจารย์
ตอนนี้มีจุดหนึ่งที่กำลังคลี่คลายครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที เรือผ่านใต้สะพานสังฮีเนี่ยที่ดูเหมือนกับว่า มีคนบนเรืออยู่ห้าคน
อืม
ตอนนี้เรารอการพิสูจน์อยู่นะครับ
ครับครับ
ทางเจ้าที่คงให้ผู้เชี่ยวชาญมาพิสูจน์ทั้งเสียงภาพอะไรต่างๆพวกนี้ว่าตกลงเป็นไปตามนั้นไหมถ้ายืนยันได้ว่า คนบนเรือมีอยู่ห้าคนนะ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีที่ผ่านใต้สะพานสังฮี
ครับ อืม
นั่นหมายความว่าน้องแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือแล้วถูกไหมครับ
อืมอืมอืม